Good morning
Yes.
คือตื่นเช้าแท้มื้อนี้
ครับ มันแจ้งแล้วก็ตื่นตัว
นักผลิตมะขามตัวยง
นะ
อ่า <laughs> ฝ่ายผลิต
เอ้ยพู้น
งานฝ่ายผลิต
กิจการ
อืม
โอ้ ออเดอร์เข้าตลอดบ่ช่วง
ได้เขาตลอด แกะแทบไม่ทันอ่ะ
อ่า อ้าวใครสนใจ
อืม
มะขามเปียกแกะเมล็ด
มะขามกวนก็มี
อ่ามีทุกอย่าง ผลิตภัณฑ์มะขาม
อืม
จากพ่อเลี้ยงลิน
<laughs>
เจ้าของโรงงานตัวจริงนะว่ากันไป เสวนาฮาเฮกับ
อืม
TACHUEN BUNTHEINGTHUNG กับสภากาแฟยามเช้าวันนี้ เอ้า
อืม
เบา
นี่
หมื่นโอ้ถือผลละหมื่นให้ของมันได้
อืม
บ่แห้งไหม
อืม
เฮ็ดยากเด้อมัน
วัน วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
ในวันที่แปด
โอ้โอ้หน้าตาสดชื่นเนาะคุณ
อืมเบอร์โทรไหนกาแฟดีแคปซี่
<laughs> เออใส่ได้
สั่งของแท้ไอ้สั่งของแท้มากินเร็วๆเนี่ย
ดีครับ
ใส่ได้ใส่ได้
เย็น
<coughs>
เคลียร์ปัญหาสั่งเลย
เสวนาพาม่วน
พันนี่ สั่งมาเลย ชุดใหญ่เลย กาแฟแล้วก็ถั่งเช่าสองอย่างเลย
อืม
พร้อมกันเลยบ่มีไผอยากสนใจสมัครอีกบ่
มักหยัง
คือเก่าไหมนี่แหละเคบิลีฟเนี่ยสมัครคือเก่านะที่เราหมดหลัง
เขาประชุมใช่ไหม
เออ
แล้วเขา
อืมอืมอืม
คุยกันมื้อแลงนี่
น่ะ
เออ
เขาสิกำหนด
ว่าสิเข้าจั่งใดก็หลับก่อนเนาะ
กำหนดนโยบายเปิดแต่ดาบันดอนไหม
<laughs>
<laughs> ก็รับนะ <laughs>
เอออืมครับ
ได้หยังกินมื้อนี้
แล้วนี่มี
เมนู
ผักขี้เหล็กแล้วก็ขาจอกหมู
โอ้ เบ้าเข้ากันคัก
เอาเอาเล็บมัน
เจ้าสังเกตว่าเจ้ากินถั่งเช่า
เฮ้ย
ผม
สังเกต
ผมดำแซมขึ้นมาเห็นบ่
นั่นแหละ
เนี่ยข้อยสังเกตอยู่เดะ
อืม
อ้าวแปลก
อืม
เออเอาเอาเว้าเว้ย
อ้าวเจ้า
เนี่ย
เฒ่า
มาเบิ่ง
เฒ่าแล้วมันสิเป็นหนุ่มไปเหรอวะ
เออ
อืม
นี่
เอามันเนอะ
มองนี่ไหมเห็น
มันกลับอืมมันมันยอมได้เลย
เห็นลำไร
อืม
เออแปลก
ทางเต้าน่ะมันซ้ำยอมได้
แม่น
โอ้
จากภายในเนาะ
อืม
อืม
ดูแลจากภายใน
เข้าไปเอามากินอีกซินะ
อืม
อืม
มันก็หมดป๋องเดียวนึงคือสิ
ว้ายเบิ่งเอาไปหยังนี่แซม
อืม
แซมดำ <coughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดสั่งมาเลย
อืมคันซั่นนกเขามันสิห่าวบ่
นั่น
<laughs> เมา <chuckles>
นกเขา <laughs> แต่เก่ามันบ่ฮ้องบ่ขัน
เจอกันวันนี้สุขใจเอาซะแม่
สบายดีหรือบอกมา
นั่น
ห่างเธอแล้วจะเหงาอุลานาน
<laughs> ลอง
ร้องลำดีกว่าร้องเพลงดีกว่าวันนี้สุขใจ เออนี่นะที่พาให้สุขใจ อยากจะมีคู่ไว้ แต่ไม่รู้อยู่ไหนหมอกำลังใจจักว่าคู่รักกำลังทำงาน
มี
ตำหนิอยู่ที่ไหนมีไฟอยู่ที่หน้ามีอะไรบอกมามีตามีจมูกหมอทายไม่ถูกมีจมูกอยู่ใต้ตา
มี เบาเสียง
<laughs> คลื่นกอไม่ธรรมดา
<chuckles>
โอ้อัน
ปันดาวบันดอน
เออ
บ่มีดนตรีเพลงพวกนี้เนาะผมพาไปหาหากินตลาดนัด
เอาเว้ย
เออ
<laughs>
<laughs> ลาวบ่ร้องเพลงสไตล์อันนั้นบ่เป็นสไตล์ซุมบ่มีดนตรียานภาลัยก็ร้องได้เอาแม่
อืมพูดแล้ว <coughs> คาราโอเกะ
ลมน้องพงได้อยู่บ่เตี้ยลองมากันน่ะ
เอ้ยเมื่อไหร่
<laughs> ได้ยานภาลัยหนูพาหากินโลด
ผักขี้เหล็กนี่มันเป็นสมุนไพร
อืม
สรรพคุณมันเป็นจั่งใดพ้อ
สุดยอดในการหนึ่งนอนไม่หลับ
อืม โอ้
ถ้ากินแกงขี้เหล็กแล้วต้องนอนหลับสนิท
อืม
โอ้ มันก็น่อง ๆ ถั่งเช่าพู้นตั่วหนิ
นั่นน่ะ
อ้าว
เออมันก็สิสารสกัดไปจากเรานี่ล่ะทางเศร้า
อืม อืม อ้าว โอ้ บัด
อืมแล้วก็อันดับสองต่อมาเนี่ย
สรรพคุณติ
อืม
เออขับถ่าย
อืมระบบ
ไม่สะดวก
นั่น
ระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายภายใน
โอ้ดีนะนี่
โอ้
ลำไส้
อืม
ดีท็อก
ปัสสาวะ
ดีท็อกซ์ติ
นะ
อืม
รับรองว่าได้ผล
โอ้
มิฉะนั้นคนโบราณเขาจึงอนุรักษ์อย่าไปตัดอย่าไปฟันอย่าไปเผา
ให้เรากาน้ำร้อนเนี่ย อ่า อืม
ความร้อนสูงเกิน
เหมื อนมันค้ำคักอันนี้กาแฟนะ
อืม
อืม
ตก ตกเมืองศรีวิไลแล้วเจ้า
เออ
อืม
อืม
ยุคศรีวิไลแล้วยุค
เนี่ย
เอ้า
อืม
อักษรชอภายในเดือนมีนานี้จะรับ
อืม
อืม
ทรัพย์โอ้เริ่มเริ่มมีแววแล้วเนาะ
อืม
อักษรชอไหม
อืม
อืม
<laughs> เดือนมีนาคมรับทั้งเดือนเหมือนกันเหมือนกับทำนาย
นะ อืมผลผิด
อืม
อืมมันใกล้
อืม
อืม
จะงอกจะป่ง
โอ้
มันก็ต้อง <laughs> รับ อากาศ
อืม
รับไปเรื่อยๆ
รับอาหารรับแสงแดดรับแสงฟ้า ถูกอย่าง
จำได้แล้วว่าก่อนนั้น
อืม
ดุจสิงขรอันมั่นคง
อืม
อืม
จำได้ยัง
โอ้ยบ่ทันได้เลยดำมีแล้วบ่นะ
อ่ะ เจ้าเจ้าขึ้นมาข้อย
อืม
ต่อให้
มุ่งมั่น
อืมไม่
มิสั่นคลอน
อืม
พูน
ดุจสิงขรอันมั่นคง
นั่น
อาจเอื้อม ไม่อย่างบุลืมเลย <laughs> ลืม
ต้องโทรไปถามพูนพระชินพุ่นต้นตำรับอยู่
เออ
อืม
พุ่น
อยู่หั่นนะ
ต้นตำรับมาแต่พุ่น
เออต้นตำรับ
<laughs> รู้จักรุ่นสิงขอนอยู่พุ่น
เออ
นัก
<laughs> แต่แม่มีเบอร์โทรอยู่บ่
นักไอ้
บิณฑบาตเลยบ่
<coughs> นักเครือข่าย
เขาก็คนคนว่าคือ
เออเรา
อืม
เราก็คน
ก็คน
ย่น
ย่นย่อหรือ
ย่นย่อหรือ
ย่อหรือเออเขาก็คนแม่น
เขามีมือเรามีหัตถ์
เขามีมือ
ไม่ขัดสน
ไม่ขัดสน
เขาทำได้
เขาทำได้เราทำได้
ใช่อับจน
ใช่อับจน
พูน
เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยเนี่ย
นั่น
บัดสิลงติ
งอกก็แฟนได้ป่ะเลย
บัดสิลงติ
อืม
อืม
ต่อด้วยดูสิงขอนแน่น
เราเรามาดูฮะ
นะ
ก็เสียดายใช่ไหมเสียดายความ
มุ่งมั่น
สามารถความ
เออ
มุ่งมั่นของเรา
มาจบอยู่
ไป
ขอบุญ
อืม
ไปนี่แหล้วห้างห้างห้างเมซี่แหลมบ่ได้
อืม
เลย
อยู่
เลยตัวดึงเนี่ยน่ะตัวดึงโทนเนี่ยน่ะ
อยู่ในละ อยู่ในกลุ่มข้อยเนี่ย
นะ
มีอายุเจ็ดหกสิบขึ้นทั้งนั้น
เออ
ตัวดึงแล้วไว้เด้น่ะ
มีแต่นักสู้ทั้งนั้นอยู่หั่น
แม่แม่แซมหลี
เออ
อืม
บ่ให้ไป้
โอ
บ่ให้ไปบ่ให้ขึ้นบ่ให้ลงนะให้อยู่หั่น
น่ะ
เอา แซ่บแซ่บนำกัน
นั่น
สภากาแฟเอาทำไมบัด
เออ บ้านนี้
<laughs>
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
ไปกดเร็วแต่